สวัสดีครับ สวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบกับรายการรีวิวแบบกากๆวันนี้มากับลูกสาวผมนะครับ
รีวิว ไม่
วันนี้ก็จะมาแกะกล่องโมเดลเหมือนเดิมนะครับ เป็นโมเดล figure นะ ถ้าที่ผมจำได้ อันเนี้ยผมอะลังเนี้ยผมไม่ได้แกะมาตั้งแต่เดือน
สวัสดีค่ะรีวิวกับจากไฟไวชียิโตนี่
<laughs> Icecy Victory นะ ไม่ได้เปิดมาของมาวันที่ 23 เดือนกันยาเทียบนับจากก็ประมาณจะ 4 เดือนแล้วกล่องเนี้ย ไม่ได้แกะเลย ซึ่งผมมาอ่านหน้ากล่อง อ๋อ Gift the Pro Figure SH อ๋อ อันนี้ผมซื้อมาจากใน TikTok นะครับ เป็น รางวัลแบบจับเบอร์หมุนวงล้อนะ เป็นหมุนตัวเลขอะเนาะ เป็นพวกแบบจับฉลากอะไรเงี้ยว่าเราจะได้อะไรเบอร์ละเท่าไหร่นะครับ แต่ผมก็จำไม่ได้ว่าผมซื้อ การร้านนี้ไปกี่ตัวนะครับ เดี๋ยวเราลองมาแกะดูนะครับ เป็น figure เลยให้จำได้ถ้าร้านนี้ก็จะเป็นพวก figure ดาบพิฆาตอสูรนะครับ ดาบพิฆาตอสูรเนี่ยแหละ ก็
แต่พี่ข้าวศูนย์
จำได้ว่า ได้ตัวที่อะไรมาบ้างผมก็จำชื่อไม่ได้แล้วดาบพิฆาตอสูรผมก็ไม่ค่อยแม่นเรื่องชื่อตัวละครเนาะ
บัตรพี่ข้าวศูนย์
เพราะก็ไม่ได้ดูแบบดูบ่อยอะไรขนาดนั้น
มียาชิโกะมีฮาโมโดะ
เนสโกะทามาโดะก็มา <laughs> นี่หน้าโทรมๆนะครับ อากาศร้อนนะครับเพิ่งเตะบอลกับลูกเสร็จ มาเรามาแกะกันเลยนะครับ
โอเคค่ะ
เรามาแกะกัน เดี๋ยวพอแกะดู ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ ข้างในจะเป็นอะไร เดี๋ยวเราต้องแกะทีละชิ้นนะลูกนะ มันน่าจะมีหลายชิ้นแหละเท่าที่ผมจำได้ ประมาณ 2-3 ชิ้นเนาะ ขอสงวน เรื่องราคาเบอร์แล้วกันนะครับ <laughs> ว้าว นี่ มีทั้งหมดกี่ชิ้น 3 ชิ้นครับ
ฮามาโดะ
3 ชิ้น เดี๋ยวเราหยิบชิ้นหนึ่งอ๋อ นี่ อ๋อ
ที่กดแดง
ตัวนี้มันชื่อว่าอะไรนะ จำชื่อมันไม่ได้อะครับ ผมจำชื่อมันไม่ได้ ไอตัวที่มัน อยู่กับคุณนายหญิงอะนะ เดี๋ยวผมต้องไปเอาไปแปลก่อน ว่ามันชื่ออะไรนะ นี่เป็นงานแท้นะครับ มือหนึ่งนะครับ เนี่ย นี่ วันนี้เกิดเหตุวุ่นวายนิดหน่อยนะครับ <laughs> ลูกซน <laughs> นะครับ ก็ เป็นผมไปดูชื่อมาแล้ว ผมจำได้แล้วคืออะไรนะชิโร่
โนชิโด
เนาะ ตัวนี้เมื่อก่อนเป็นตัวที่ไม่ค่อยดังเท่าไหร่มันก็มาในฉากหนึ่งนะแป๊บหนึ่งเนาะ โอเคครับ ก็ นี่ครับเป็นชื่อผมแปะมาหน้ากล่องนะครับมาเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในนะครับอันนี้เป็นงานแท้จากญี่ปุ่นนะครับเป็นบริษัทบันไดนะ
ทามาโดะมีกับเยชิโกะ
ใช่แต่รอบนี้ไม่มีทามาโดะกับเนซึโกะนะเนซึโกะพ่อมีแล้วแต่ทามาโดะพี่ยังไม่มีเอ้ยพ่อยังไม่มีเลย
เยชิโกะมีด้วย
ใช่
ทามาโดะไม่ก็ไม่มี
นี่เราต้องแกะกล่องระมัดระวังนะครับเพื่อการรักษากล่องนะครับ
นี่ไง
เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวค่อยแกะทีละกล่องลูก มา อ๋อติดติ๊กเกอร์สองฝั่งเลยนี่นา อ๋อ เป็นงานมือหนึ่งนะครับ หนึ่งนะ ค่อยๆแกะ ไม่ได้ลูกไม่ได้
อันนี้เอาไว้ขยันก่อน
เอาไว้ข้างหลังก่อนลูก เอามาต้องมาตัดลูก พ่อตัดเองนะ ว้าโอเค ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูโมเดลข้างในกันนะครับ มาอีกชั้นหนึ่งนะครับ วุ๊บ
ว้า
นี่ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้มานะครับ
ว
นี่ มันก็มีเลขรหัสตรงนี้ด้วยนะครับก็ ข้างในก็จะเป็นมาเป็นแพ็กซีนมานะครับ มีตัวแล้วก็ฐานนะครับนี่ ก็ตัวนี้ผมขออนุญาตยังไม่แกะดีกว่าเนาะว่าตัวนี้ผม หรือว่าแกะเลยดี จริงๆผมอยากสะสมงานดาบพิฆาตอสูรเฉพาะตัวที่เป็นตัวหลักๆเนาะ ตัวไม่หลักก็ไม่ค่อยอยากจะสะสมเท่าไหร่แต่ว่า อ๋อเพื่อผู้ดูเดี๋ยวผมจะมาแกะให้ดูแล้วกันนะว่ามันเป็นยังไงเนาะโอเค กินเฟรนช์ฟรายกินเฟรนช์ฟราย นะครับเรามาตัดกันนะครับมากรรไกรอยู่ไหนวะ
กรรไกรอยู่ข้างหลัง
นี่หยิบมาแล้วลูกนี่หยิบมาแล้ว นี่
แต่มันโด่งนะ จับแบบวางไกล
นี่ครับเนื้องาน ก็ สี <laughs> นี่ครับลูกสาวชอบมากเลยนะเรื่องดาบพิฆาตอสูร นี่ แล้วก็ มันก็จะมีหัวมาให้ประกอบกับฐานนะครับ ผมลองแกะดูก่อนนะครับ ชุบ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  นี่คือหัวนะครับ นี่ แน่น แน่นหนา ก็นี่คือฐานนะครับ ฐานก็จะมี เป็นรูเล็กรูใหญ่นะครับ
ดูเล็กดูใหญ่
ฐาน ว่าทำไมฐานเหมือนมันไม่ค่อยตรงเลยล่ะ
จะ
รูมันเหมือนมันห่างๆป่ะอ๋อได้
กินกับกล้องน่ะ ขออยากกินกับกล้องน่ะ
นี่ครับผมชิโร่ นี่ งานถามว่ามีตำหนิสีนิดหน่อยก็มีนิดนึงนะครับงานมือหนึ่ง ส่วนใหญ่ผมมันจะชอบมีตำหนิครับ โอเคครับมาหนึ่งตัวแล้วเรามาแกะอีกหนึ่งตัวกันนะ มีอีกอันงานหนึ่ง อูซุยผมอันนี้ผมขออนุญาตไม่แกะนะเพราะว่าผมไม่ได้เล่นงานพ็อกเก็ตเท่าไหร่นะครับผมจะเดี๋ยวเอาค่อยไว้ขายเดี๋ยวผมแกะให้ดูก่อนนะครับว่าข้างในมันเป็นยังไงเนาะ
ทำมาตกอยู่ไหนน่ะ
คามันโดะไม่มีอันนี้อูซุย นี่ครับเป็นงาน Q Pocket ครับผม แต่อันนี้ผมขออนุญาตไม่แกะนะเดี๋ยวผมจะเอาไปลงขายหรือใครสนใจก็ติดต่อมานะครับ
โอ้ยช่วยเหรอ
อูซุยอูซุย เป็นงาน Q Pocket นะครับชื่อไอ Icecy Victory
ยาหนูแกะให้
แกะนี่ครับงาน Q Pocket นะครับกล่องก็ใหญ่พอสมควรนะครับ ผมไม่แกะนะครับอันนี้ไม่รู้ว่าข้างในมันเป็นยังไงเนาะ แต่ส่วนใหญ่งาน Q Pocket ก็ตามปกเลยครับ เป๊ะๆตามนี้เลย มาครับ มีทั้งหมด3กล่องนะครับหลุยลุยลุย จำได้เลยตัวร้าย ตัวร้ายที่อยู่ในป่า นี่เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ มา กรรไกรแกะนะครับ นี่ชื่อไอซ์เหมือนเดิมนะครับ
เดี๋ยวแกะให้
แกะ
เอาไว้ นี่ โอ๊ย
แกะให้ดูนะครับ
นี่ไง
นี่ไงลูกเก็บใส่กล่องไว้เลยลูก ผมแกะให้ดูนะครับว่าข้างในมันเป็นยังไงนะ
เก็บให้อย่างก่อนนะ
จ้ะเก็บข้างหลังก่อนได้เลย
นี่เอาเก็บไว้ก่อน โมเดล
โมเดล figure ส่วนใหญ่คนก็จะเรียก figure นะครับพวกของเล่นพวกนี้แต่ผมเรียกโมเดลนะเพราะว่างานอีกาผมเริ่มสะสมอีกาเขาเรียกว่าโมเดลนะครับ ไม่ได้เรียกว่า figure
น้าหัวน้ำ
นี่ครับ
พ่อค่ะเอาหัวน้ำลูกให้หน่อยค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะ นี่ เหมือนกันนะครับแต่ตรงนี้ทำไมถึงไม่มีรหัสเลขเนาะ เป็นงานจีนไหมเนี่ย
ใครอยู่ข้างหน้าตรงนี้เนี่ย
<laughs>
ใครอยู่ข้างหน้าตรงนี้
พ่อไงคะลูก นี่ครับ ก็ อันนี้เหมือนเป็นงานอะไรเนี่ยใช่งานจีนหรือเปล่าก็มันก็กล่องแท้มีโลโก้บันไดแล้วก็ บันได อันนี้มันไม่เหมือนปกติมันต้องแยก3ส่วนทำไมนี้แยก2ส่วนวะ นี้ผมก็ไม่รู้นะครับก็พิจารณากันเอาเองนะครับแต่ว่าแท้แหละเพราะว่ามันมาแบบ กล่องมันก็แท้แล้วอะกล่องแท้ แล้วพอร้านนี้ขายของแท้หมดครับ อ๋อร้านเลขรหัสอยู่ฝาหนึ่ง นี่รหัสอยู่ข้างในไม่รู้เห็นหรือเปล่า รหัสอยู่อีกฝาหนึ่งนะครับนี่ ไอ้เรื่องรหัสเนี้ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือรหัสจากไหนนะแต่ผมก็เห็นเขาดูกันตรงนี้เหมือนกัน ได้ลูกเดี๋ยวพ่อค่อยเอาให้ใหม่ลูก นี่ครับลุยนะครับ งาน นี่ครับลุยนะครับ ก็งานใยแมงมุมสี ทำออกมาดีเลยนะครับ บังหน้าผมก็ได้อ่ะ แล้วก็มีฐานมานะครับ มีฐานมา นี่มีตาโลโก้ด้วย นะครับ แล้วก็ที่จุดอันนี้มีจุดฐานแค่จุดเดียวนะ เพราะว่ามันไม่ได้ยืนอาขาหรือเปล่า นี่ ก็2ตัวที่ผมจะแกะตั้งโชว์ในตู้นะครับนี่ ก็มีอีก2ตัวนะครับที่ผมจะแกะโชว์ในตู้ แล้วก็มีอีกโอ้ทางนี้มันเหมือนไม่ค่อยแน่นเลยเนาะ ดูไกลก็ได้อ่ะ เห็นไหม แล้วก็อันนี้งาน Q Pocket นะครับงาน Q Pocket ไม่ได้แกะนะครับ โอเคครับก็วันนี้ดาบพิฆาตอสูรหรือไยบะนะครับเป็นการ์ตูนยอดฮิต ในปีหลังๆที่ผ่านมานะครับปี 2021 ป่ะ 2020 ปีเด็กรุ่นใหม่อะครับเด็กรุ่นใหม่ๆก็จะดูกันพวกนี้ส่วนเด็กรุ่นเก่าๆก็ดูนะครับบางคนก็ดูนะสนุกดีครับเรื่องนี้ก็ ลองไปรับชมได้นะครับ มีหลายช่องทางในการดูนะครับ จะดูทางไหนทางเถื่อนทางลิขสิทธิ์หรือทางไหนก็แล้วแต่นะครับแต่ไม่แนะนำให้อุดหนุนของเถื่อนนะครับโอเคครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกัน EP หน้านะครับว่าจะเป็นการแกะกล่องของเล่นหรือของสะสมอะไรนะครับหลังๆก็เริ่มมีโมเดลกลับมาอีกแล้ว แต่ก่อนก็พักโมเดลไปช่วงหนึ่งนะพักอีกาไป พักดราก้อนบอลไปนะครับ เอานี้2ตัวนะครับได้มา3เบอร์ในการเสี่ยงโชคนะครับผม จริงๆอยากได้ทามันโดนะสะสมดาบพิฆาตอสูรยังไม่มีพระเอกเลยมีแต่เพื่อนพระเอกทั้งนั้นเลย โอเคครับแล้วเจอกัน EP หน้านะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ
Come on over if you wanna have a good time. No more playing around, but now's the time to cross the line. Show me what's inside that soul, I'll let you feel mine. Come on, let's let our mind and bodies intertwine. Come on over if you wanna have a good time. Show me what's inside that soul, I'll let you feel mine. Come on over if you wanna have a good time. Show me what's inside that soul, I'll let you feel mine.